สวัสดีครับ พบกับรายการ Exam23 Example for Your Way นะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Batman Arkham Asylum นั่นเองครับผมนะฮะก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเตะตูด Poison Ivy ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเจ้าโจ๊กเกอร์ก็เลยแบบว่า เฮ้ย แหมดีใจจังเลยที่เราไปอัด Poison Ivy ให้นะฮะ อะไรต่ออะไรต่างๆนานา และอย่างที่เห็นกันนะครับว่าเราต้องมาเตะโจ๊กเกอร์ที่ ว่า <laughs> Visitor Center Visitor Center โอ้ Visitor Center โอเค ห้องขยายเสียงตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าไอ้ลูกน้องโจ๊กเกอร์มันก็ทำการเอาไม้นะครับมาตอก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 แล้วก็สร้างเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนจะเป็นฉากนะฮะ แล้วก็เป็นหน้าโจ๊กเกอร์อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเข้าไปหามันกันเลย
Guest list only.
เฉพาะแขกรับเชิญเท่านั้น
If your name's not on the list, you ain't going in.
ขอเช็คชื่อก่อนนะครับ ว่าคุณมีชื่ออยู่ใน list หรือ เปล่านะฮะ
Let's see,
ไอ้ เบือกนี่ก็ทำการเช็คชื่อเรานั่นเอง
A, no, that's not right. B,
ซึ่งพวกนี้ก็เป็นลูกน้องโจ๊กเกอร์ แล้วก็บ้าๆบอๆเหมือนโจ๊กเกอร์นั่นเอง
Bane. Ah,
แต่น้อยกว่า
here it is, Batman.
แบทแมนนะฮะ สังเกตได้ว่า
Hey,
เต็ม นะฮะชื่อแบทแมน
looks like you're the guest of honor.
เต็มกระดาษเลยทีเดียว <laughs> โอเค
Give him a big welcome, guys.
เป็นแขกผู้มีเกียรตินะฮะ เอาละพวกเราปรบมือให้เขาหน่อยนะฮะ ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะฮะ ซึ่งเราจะไว้ชีวิตไอ้พวกนี้นะ แล้วเข้าไปข้างในเลยก็ได้ แต่ลองสแกนดูด้านในมีอีก16 คนรวมด้านนอกอีก4เป็น20นะฮะ ซึ่งคุณจะเดินผ่านพวกนี้ไปให้หมดเลยก็ได้ แล้วไปหาโจ๊กเกอร์เลยก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมจะซัดพวกนี้ให้หมดเลย เพื่ออะไรเหรอ เพื่อความสนุกนั่นเอง เอา multi Batarang ออกมา เอา multi ยังวะ multi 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 อะ multi ฮึบ ไม่ stun นะ เพราะมันเห็นอยู่แล้วว่าเราโจมตีเข้ามานะฮะ โอ้ย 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 โห ฮึบ ไปเรื่อยๆนะ การทำ critical เนี่ยต้องคลิกช้าๆ แต่คลิกเรื่อยๆนะครับ ป๊าบ โครม ป๊าบ27 เรียบร้อย หลับหมดครับด้านนอก แต่ด้านในอีกตั้ง 20 คนเลยนะฮะ อีก16 คนกันเลยทีเดียว เพราะนั้นเราต้องใช้เครื่องทุ่นแรงกันหน่อยนะครับผม เย้ มันก็จะปรบมือต้อนรับเรานะครับ เก่งจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเราโดดปะทะไปเลยตอนนี้มันก็จะไม่ดีถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการ <laughs> จัดของขวัญต้อนรับมันซะก่อน มันก็คือ explosive gel นั่นเอง แล้วผมจะอัด 16 คนนี้ให้หมด รอดไหมเนี่ย ผมจะรอดไหมเนี่ย พร้อมนะ 3 2 1 แล้วก็ตอนนี้แหละครับ เก็บมันให้หมดนะฮะ อย่างน้อยก็ได้3แล้ว อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห 4 ฮะ อย่าไปเน้นคอมโบนะครับ ตอนนี้เน้นเคาน์เตอร์ให้หมดก่อนนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่โดนสวนนั่นเอง ฮึบ
You're gonna bleed, Bat. Let's finish this.
ผม ไม่เคาน์เตอร์ผมเรื่อยเลยอะ ฮึบ
You're gonna bleed, Bat.
อุ้ยเต็ด อุ้ยหลุดเลยแหม่กำลังลุ้นเลยว่าเฮ้ยทำไมกูได้เยอะขนาดนี้วะ เราสามารถกดชิปและคลิกขวาได้นะ ถ้าคุณกดท่ามาแล้ว แล้วก็ เมื่ออัดไปสักพักเนี่ย อ้าวหลุดเลย หลุดเลยกู มันจะเป็นการ takedown นั่นเองนะฮะ โอ้ย เต็มแก้มอีกครับผม ฮึบ ปึ๊บ takedown แต่ถ้าคลิกขวานะฮะ มันจะเป็นการ throw นั่นเอง คือแบกไอ้พวกนี้แล้วก็ยกขว้างไปเลยนะครับ เย้ จัดการเรียบร้อย 16 คน โอ้โหโหโห นะ พยายาม takedown มันให้ได้มากที่สุด takedown ไปนับไปทีละตัว รีบ takedown ให้เรียบร้อยซะนะครับ เราจะได้ไม่มีปัญหา จะได้แบบว่า นะจ๊ะ อัปเกรด จะได้แบบไม่โดนลุมตีนั่นเองตอนสู้หมู่อย่างนี้นะฮะ ไป เข้าไปด้านในกันเลย โอ้โอ เกมก็ทำการเซฟนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง ที่โจ๊กเกอร์ใช้ขยายเสียงนะ เป็นห้องขยายเสียงที่โจ๊กเกอร์เข้ามานั่นเอง เข้ามาด้านในนะฮะ เจอมีหัวโจ๊กเกอร์อยู่
Are you excited, Bats?
ซูมก็ได้นะครับอย่าเดินเข้าไป เลย
I mean, we've been building up to this point all night. Don't tell me you've not been looking forward to it.
อ่ะฮะ
I know I have.
I know I have
Surprise!
Surprise นะฮะ โจ๊กเกอร์แม่งก็สวม
<laughs> Everyone always said I should be in television.
หัวทีวีอยู่นั่นเอง
You don't want to miss this.
<laughs> กวนประสาทใช้ได้เลยครับ
Really.
ยอมรับเลย
It'll be a blast.
อือฮึ
10,
9
9, 8,
8
7, 6, 5, 4,
7 6 5 4 เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนับถอยหลัง ระเบิดปะวะ
2,
วันเพนครับ
1.
เพน เพน เอื้อม วูบวูมนะ เพนยังไงก็โดนระเบิดอยู่ดีนะฮะ แล้วคุณก็จะเต็มหน้าครับ บอกตรง วิ่งแดกไปช่วงหนึ่ง มึนกันเลยทีเดียวแบทแมนฉัน เป็น first person ไปเลยจากเกม third person นะฮะ มึนเลย อือฮึ โอเคครับ ปีนขึ้นมา โอ้ เตะ นี่เป็นทีวี โจ๊กเกอร์หนีไปทางห้องนี้นะฮะ อ่าฮะ เอาแล้วนะครับ เราก็เดินเข้ามาตรงนี้นะฮะ เย่
Why didn't you stop Batman?
ทำไมแกไม่หยุดแบทแมน แบทแมนซัดหนาหงายไปหนึ่งศพ
Me? It was your plan, you goofy clown.
<laughs> มันก็ทำการมันโยนกันนิ่มๆเลย มันก็ทะเลาะกับไอ้นี่นะครับ เอาปึ๊กหลับนิ่มๆไปอีกคนโคตรเท่เลย
I'm sending you back to the ventriloquist where you belong.
<laughs> ทะเลาะกับตุ๊กตานะฮะ <laughs> ไอ้ตุ๊กตานี่โหดนะ โหดนะ โหดใช้ได้นะ แหม ไททันก็มานะฮะ แต่แบทแมนนิ่งมาก ไม่กลัวกันเลยทีเดียวนะ ดูหล่ออะ
You had to spoil everything, didn't you?
เจ๋งเลย
Beating up Bane, feeding Scarecrow to Croc, slapping around Harley, my hobby, by the way, and ruining all my lovely venom plants.
It's over, Joker.
มันจบแล้วโจ๊กเกอร์ นะฮะ
Over? Why, my dear delusional Dark Knight, it hasn't even begun.
มันจบงั้นเหรอฮะ มันเพิ่งเริ่มต้นต่างหากแล้ว นี่แน่นะฮะ ก็ปล่อยตัวไททัน2ตัวนี้ออกมา 2 ตัวกันเลยทีเดียวนะ เพราะนั้น ตรงจุดนี้นะครับ แนะนำว่าให้จัดการกับไททันให้เสร็จซะก่อนนะ ก่อนจะแคร์พวกคนตัวเล็กๆเนี่ย ไอ้พวกลูกน้องกระจอกกระจอกเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้โห หลบพ้น โชคดีอะ โอ้ย ไม่ไหว ลูกน้อง หลบหลบหลบ หลบให้ไวเลย หลบให้ไวเลย วิ่งให้เร็วเลยครับ มาตั้งหลักห่างๆเลยฮะ ลูกน้องมันจะมาเรื่อยๆนะครับ เฮ้อ ตีลังกา ทันปะวะ อึ๊บ นี่ต้องโดน อุ้ย โดนปลาอัดอีก เล่นเป็นเด็กไม่ได้ ปลาอัด เอาละฮะ รอ อุ้ย กำ ขี่คอนะฮะ ถ้าเลือดมันหมดไป1หลอด เราจะสามารถไปขี่คอมันได้นะครับ นั้นก็ขี่คอมันซะ ขี่คอ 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 yeah เย้ ขี่คอตัวนี้จบก็มาขี่คอตัวนี้ต่อนะฮะ จัดการให้เสร็จๆไปนะครับ พวกไททัน อันตรายนะฮะ ไอ้พวกนี้ ตีมันซะ ตีมัน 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 เอ้ย กำ ปาเปแรง โดดหลบให้ไวเลยจ้า พยายาม save เลือดไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ auto regen นะฮะ อึ๊บ อึ๊บ ไปขี่แล้วครับเยี่ยมนะฮะ พอเรากำจัดคนไปสักพักนึงเนี่ยคนมันก็จะโดดลงมาเพิ่มเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไอ้นี่นะครับ ต้องกำจัดตัวไททันก่อนนะประเด็นสำคัญอยู่ที่ไททัน ฆ่าพวกไททันพวกนี้ก่อน เอาละ เอ้ยหลบ หลบได้ นึกว่าจะไม่พ้นแล้วไม่ใช่เลยหรอก อึ๊บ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  อึ๊บ เออ โอ้ยโห เออเก็บไปหนึ่งตัวก่อนครับเรียบร้อยอย่างนั้นแหละ อึ๊บโดดลงมาโดดหลบห่างๆเลยฮะการอยู่ในมุมไม่ช่วยอะไรเลยนะครับมันทำให้เราตายง่ายขึ้นอีกต่างหาก เนื่องจากว่ามันจะ ลุมเรานั่นเอง เพื่อ โอ้ย โอ้ ฮึบ shift throw นะเอากำหลุดเลย shift throw หลุดเลย shift throw <laughs> shift กับคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นการขว้างไอ้พวกนี้ออกไปนั่นเองแต่ถ้า shift และคลิกขวาแล้วก็มันจะเป็นการ take down นะฮะ โดดหลบสิ ตัวเล็กๆนะครับ พยายามหลบๆอย่าไปโดน damage จากตัวมันนะ และที่เหลือก็เป็นการเก็บตัวเล็กนี่คือ shift throw นะ shift คลิกซ้ายมันจะเป็นการขว้าง เย่ ปรบมือสิ
Nicely done, Bats.
<laughs> Nicely done Batman
You deserve a prize. Your old pal, Commissioner Gordon.
เอาเพื่อนเก่านายไปเลยเป็นรางวัลกอร์ดอนนั่นเอง
Say, he looks all run down. Let's pep him up.
มาปลุกเขาหน่อยกันดีกว่า ปิ๊บปิ๊บ
No!
มันก็ยิงไอ้ปืนไททันนะครับสารไททันจะยิงไปที่กอร์ดอนให้กอร์ดอนเนี่ยติดเชื้อไททันนะฮะและกลายเป็นไอ้ตัวเบิ้มอย่างเมื่อกี้ แต่ว่าแบทแมนของเราโดดรับสารไททันด้วยตัวเองโอ้โหโคตรแมนเลย
Ooh, here we go.
นะฮะแบทแมนก็กำลังจะกลายเป็นไททันแล้วนะครับ
We're gonna have some fun now, kiddies.
แต่ว่า
You're trying to resist change.
แบทแมนเสือก
That's not fair.
อดทนได้นะฮะ
Come on, give in.
นี่ไงแดกหมัดซะมึง
Ooh.
<laughs> มึนเลยโจ๊กเกอร์ฉัน
So, you want to play hardball, Bats?
You wanna play hardball bat
Do you? Your call.
<laughs> นี่แน่
No.
<laughs> โอ้มากวนประสาทนะฮะ
Oh, you're ruining my big night.
ก็ได้
Months of planning down the crapper.
นะแบทแมนเราก็ ต้านตัวยาได้นะครับต้านยาไท ทันได้นะฮะ
I just wanted to bring down your grim facade and for once,
เนื่ <laughs> องจากว่าใน
let you see the world as I see it,
ภาค Arkham Asylum เนี่ย เขารับสารไท ทันมาเยอะซะเหลือเกินให้ ตายสินะฮะ
giggling in a corner and bleeding. But you've denied me even that.
นี่ นะฮะโจ๊กเกอร์มันก็เริ่มคลั่ง ไปแล้ว
I have nothing to live for.
มันก็บอกว่าตัวมันเองเนี่ยนะไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วมันพร้อมจะสู้ตายแล้ว ปุ๊บมันก็ฉีดสารไททันเข้าตัวเองไปเลย ตาเหลือกบ้าไปแล้วนะฮะโจ๊กเกอร์เรา โอ้เคาน์เตอร์มีพอดี
Arkham Asylum remains under lockdown.
อ่ะฮะแจ็คไรเดอ
Its staff at the mercy of the rampaging inmates.
ร์ก็เป็นนักข่าว นั่นเองนะฮะ มารายงานสถานการณ์ที่ Arkham Asylum ปั่นป่วนนะ
Just 10 minutes ago, we received this taped message.
ฮะ
Greetings, Gotham!
ได้รับเทป message มาจากโจ๊กเกอร์นั่นเอง
Joker here! Arkham is mine! Soon I'll unleash madness untold onto the streets of Gotham.
อือฮึ
But first, direct your eyes to the rooftops and witness the final destruction of your dear Dark Knight.
But first นะฮะ
We've been circling the tower since...
ไปที่ หลังคากันได้เลยนะฮะไปชมการถ่ายทอดสดการต่อสู้ระหว่างโจ๊กเกอร์แล้วก็แบทแมนนั่นเอง โจ๊กเกอร์มันก็ปีนขึ้นมานะฮะ แม่งตัด mohawk ไปแล้วนะครับตอนนี้หลังจากฉีดสารไททันเข้าไปแม่งกลายร่างเป็นทรง mohawk กันไปเลย คือแม่งเถื่อนมากอะนะ
Showtime, Batman!
ร่างนี้ ได้เวลา showtime แล้วแบทแมน
Let's give the room something to talk about.
อือฮึ
<laughs> Two freaks in a fight to the death.
ไอตัวประหลาดสองตัวสู้กันจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งนะฮะ
<laughs>
เต็มคาง
And for one night only, please welcome our special guest referee,
อ่าฮะ นี่นะฮะและแขกพิเศษของงานก็คือกอร์ดอนของนั่นเองนะฮะซึ่งจะโดนช็อตอยู่เป็นระยะระยะนะฮะ
Oh, come on! Change! Get crazy.
เปลี่ยนได้แล้วแบท แมนคือเปลี่ยนให้
It's the only way to beat me.
เปลี่ยนเป็นไททันนั่นเองนะฮะ
You know you want to.
เปลี่ยนเป็นไททันแล้วสู้กับฉันได้แล้วไม่มีทางซะหรอก แบทแมนก็เอาสารนะ
You wasted the antidote on your...
ฮะ antidote ฉีดเข้าตัวเองอีกนะครับทำให้แบทแมนเนี่ยไม่กลายร่างเป็นไททันนะฮะ แล้วก็ระวังด้วยนะรั้วตรงนี้มันจะ
Funny.
ล้อมไฟฟ้าไว้นะครับ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าโครม เอาละ ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นไททันนะครับ
Hysterical! But you still spoiled my fun, and for that, I'll paint Arkham with your blood.
จะสู้ ด้วยร่างปกติอันนี้แหละ
Let's get ready to tango!
เอาแล้วครับเราก็มาเริ่มต่อสู้กับโจ๊กเกอร์กันเลย
I'll rip you apart for all Gotham to see.
วิ่งวิ่งวิ่ง ครับวิ่ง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 ให้ไว เลย หลบครับช่วงแรกจะเป็นการหลบล้วนๆเลยอาเฮือเต็ม หลบครับ <laughs> หลบล้วนๆเลยนะฮะ
Excuse me, Bats.
โอเค ซึ่งเราโจ๊กเกอร์มันจะส่งลูกน้องมารุมกระทืบเรานะฮะแล้วเราก็ต้องต่อสู้กับลูกน้องมันเนี่ย เป็นยกยกมีอยู่3 ยกด้วยกันนะฮะ
In you come, boys. I've softened them up for you.
ซึ่งเราก็ต้องแต่ละยกเนี่ยซึ่งจะบอกมีอยู่3ยกมันก็ไม่เป๊ะหรอก สัตว์ เต็ม แก้ม
Here it comes. So, Mr. Referee, how was that round to you?
ที่บอกว่ามีอยู่3ยกเพราะว่า ถ้าเรากำจัดลูกน้องมันได้นะฮะ แล้วก็ นี่นะโยนแม่งเลย แล้วก็ไอ้นี่นะฮะโอ้ยอะไรอะเคาน์เตอร์แล้วนะไม่ติด แล้วก็ดึงตัวคือเราต้องรอจังหวะนะฮะโจ๊กเกอร์มันจะหันไปมองไอ้นี่นะครับ
That looks like it hurt, Bats.
โดนอีกแล้วเต็มที่เลยให้ตายสิตอนนี้จะเป็นระเบิดนะหลบหลบตูม อ่ะ เคาน์เตอร์แล้วแท้ๆแต่ก็ไม่ติด คือ เออ อืม ให้ตายสิโอ้ยโดนอีกครับเต็มแก้มครับ อืม โอเคฮะกำจัดไปทีละตัวทีละตัว โอเคหมด เยี่ยม ไปวิ่งล่อระเบิดให้มันระเบิดก่อนนะฮะโอเคแล้วจะมีคอป
Jack Ryder's chopper I see.
เตอร์มานะฮะ แจ็คไรเดอร์ก็เป็นนักข่าวนั่นเองนะเขาจะ
Get off me!
บินผ่านมาแล้วเราก็ต้องเอาไอเนี่ย Bat Crow ดึงโจ๊กเกอร์ให้ร่วงลงมาพอดึงลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถวิ่งเข้าไปใส่ท่าโจ๊กเกอร์ได้เพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ย มัน
When I get out of this,
เล็บมันติดอยู่กับพื้นนะฮะเราก็ซัดมาเลยให้คางแตกไปเลยเย่
I'm going to rip. Give me your best shot, Bats.
ซึ่งเราจะไม่สามารถทำ damage อะไรกับโจ๊กเกอร์ได้อีกนะตอนนี้ ต้องรอนะครับรอจังหวะ
You'll lose, and everyone will
และตอนนี้ก็ วิ่งหนีอย่างเดียวนะฮะช่วงนี้จะเป็นการวิ่งมาราธอนวิ่งไปจนกว่าโจ๊กเกอร์มันจะเบื่อเบื่อแล้วมัน จะหนีขึ้นไปข้างบนเอง
I'm out, Bats. My people need.
ชามาแบทนะมันโอเคมันพอละ ต่อไปขั้นต่อไปยกที่2ยก ที่ 2 จะส่งตัว
Give 'em a kicking for me, boys.
ที่ยากขึ้นมาอีกนะส่งพวกมีดมานั่นเองนะซึ่งเก็บยาก
Yeah, I'm bored of him.
กว่าปกติปกติก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะ
Mind your head, Bats.
โดนอย่างเงี้ย
I think that was my ride.
แค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วผม
Don't you, old man?
โดดครับ แนะนำว่า step ที่ดีที่สุดเป็นการโดดนั่นเอง โดดไปเรื่อยๆนะฮะ เออ โดนมีดบาดอีกแบทแมนกู
Is he okay?
โอ้ย หลบหลบหลบให้ไวเลย ตื้อดืด อึ๊บโดดหลบฮะ อึ๊บโยนแม่งเลยนี่แน่ไปนู่นซะโดนไฟฟ้าช็อตซะเถอะมึง
This'll hurt.
ชึบ ตื้อดืด จะระเบิดออกนะฮะ หลบตัวมีดอย่างเดียวเลยผม แดกซะโยนไปนู่น
Ooh, more helicopters?
ตื้อดืดตูมระเบิดลงนะฮะ
<laughs> How exciting! People of Gotham, enjoy your evening!
โอเคโอเคโอเค อึ๊บ
Will be your last!
เฮ้ย เออเออ โอ้ย
When I'm done here,
โอ้ยโอ้โหโหโดนเข้ามุมเลย
we'll march on Gotham flanked by an army of brutal monsters!
อ่ะ โอ้ย โอ้ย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 แย่แล้วแย่แล้ว หมดยังหมดยัง
Sounds like fun. I think it's a unanimous decision.
โอ้โหไม่ทันนะ
I am the greatest.
<laughs> เก็บไม่ทันนะครับผมโจ๊กเกอร์มันก็ส่งชุดต่อไปมาโดยที่ผมยังไม่ได้นี่เลยนะดึงโจ๊กเกอร์ลงมาเลยอะ หลับไปก่อนเลยหนึ่งคนพยายาม take down ไปทีละคนนะมันจะได้หมดตัวละครไป หมดไปอีกหนึ่งคน
I'll give you something for the morning news, Gotham.
เย้ หมอบ
More newscopters? For little old me. <laughs>
ดึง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 นะฮะ หาจังหวะเก็บให้หมดก็ได้นะครับหรือไม่ก็รอจังหวะที่ ไอ้ลูกน้องมันเนี่ยนะ ไม่ว่างอ่ะน็อกอยู่มึนอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็รีบดึงโจ๊กเกอร์ลงมาให้ได้นะครับ
Bring it on.
โอเค จบเลย
Ready for this?
หลบให้พิ้วเลยหลบให้พิ้วเร็วๆเลย
Back in a second.
โดดขึ้นไปข้างบน นี่นะมึง
Come in,
โอเคชุดที่3ชุดนี้จะยากหน่อยเพราะว่ามันจะมีพวกนอกจากมีดแล้วมันจะมีพวก มันไม่ส่งมีดมานะชุดนี้แต่ว่ามันจะส่งไอ้นี่มาครับผม ส่ง ตัวที่ใช้ไฟฟ้านะฮะ ซึ่งที่ผมบอกว่าอันตรายเพราะว่า ตัวที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราไม่สามารถสู้กับมันซึ่งหน้าได้เราต้องโดดไปข้างหลังนะฮะ ตื้อดื้อ ให้ตายสีเลือดจะหมดแล้วแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เหลือกี่คนเนี่ย
I think it's unanimous decision. I am the greatest. Don't you agree?
โอ้ย ตื้อดื้อตูม โอเค เก็บไอ้นี่ก่อนเลย ต่อไป และมึงคนสุดท้ายโอเคครับรีบ ดึงโจ๊กเกอร์ลงมาเร็วๆๆๆๆๆๆๆคุณเห็นตู้ข้างล่างไหมมันเป็นตู้ปืนนะฮะเพราะว่าพวกลูกน้องมันจะเข้าไปที่ตู้ปืนแล้วรีบหยิบปืนมายิงเราเพราะนั้นเรารีบจัดการมันก่อนนะหยิบไอ้ตัวปืนเพราะตัวปืนอันตรายมาก โอเคดึงมามันจะตกมาข้างล่างแล้วโดนช็อต
I can take it. I can take anything you throw at me, Bats.
รับได้หมดแหละไม่ว่าแกจัดการอะไรใส่ฉันมา
I'm actually
และฉันจะเป็นผู้ชนะ
Ready for the next round?
พร้อมกันรอบหน้าหรือยังนะฮะแบทแมนก็เอา Explosive Gel พ่นใส่มือเลยทีเดียว
Never.
Never Explosive Gel อยู่ในมือนะฮะอยู่ในหมัดนะครับ ชกระเบิดกันเลยทีเดียว โจ๊กเกอร์นี่หน้าแหกกันเลยทีเดียวนะส่วนแบทแมนแค่มือถลอก <laughs> โจ๊กเกอร์นี่เต็มแก้มหน้าแหกนะแต่แบทแมนมือถลอกนะครับดูเกาะบุบนิดหน่อยนะ <laughs> เจ๋งเลยแบทแมนฉัน เอาละจ้า นะฮะ
I'm fine, Barbara.
นะบาบาร่าก็ติดต่อพ่อเขานะฮะ
Control of the asylum.
GCPD ตอนนี้ก็
Doctors are treating the injured, but it looks like it'll take some time.
เข้ามาควบคุม Arkham Asylum แล้วนะครับ
All super criminals are back in custody.
พวกซุป อาชญากรระดับสูงนะฮะ
Quite a mess in there.
ก็ถูกจับ
And the venom-enhanced inmates are returning to normal.
เข้าที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องของวีนอมก็
Though for some, the process can be quite painful.
กำลังกลับมาเป็น ปกติ <laughs> โจ๊กเกอร์ก็ฟันหลอตาเหลือกกันเลยทีเดียวนะ
I'll survive. See you tonight, Barbara.
เจอกันคืนนี้บา บาร่า
Shame about your car. Can I give you a ride?
Thanks, Jim, but I have one on the way.
<laughs> ให้ไปส่งไหมนะฮะ
Get some rest.
พอรถแบทแมน นี่
You deserve it.
ช่วยกอร์ดอนตกน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
Stay safe, Jim.
นี่ก็เป็นเสียงนะครับ ที่บอกว่าฮาวิเดนกำลังอาละวาดอยู่ในเมืองหรืออะไรต่ออะไรนะฮะ แบทแมนก็ไปภารกิจปฏิบัติภารกิจต่อเลยนะฮะ ไม่ได้พักกันเลยทีเดียว สู้ๆแบทแมนนะฮะ <laughs> เย้ จบแล้วครับผมสำหรับเกม Batman Arkham Asylum นะครับ ก็เป็นภาคแรกนะ ซึ่งจบมาได้สวยงามมากๆเลย ชอบดีนะ เจ๋งดี ตอนนี้ก็จะมีcutscene ขึ้นมาให้ดูนิดหน่อยนะฮะ เจ๋งนะ ภาพสวยดี <laughs> แล้วก็เนื้อเรื่องใช้ได้เลยแหละ โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามกันมา ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกมอื่น หรือจะเป็นซีรีส์เกมนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะ แล้วก็ยังไงก็ตามฝากติดตามซีรีส์เกมอื่น หรือคลิปอื่นๆใน channel ในช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค <laughs> ขอบคุณมากครับ ยังไงคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันเกมหน้าคลิปหน้า <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคนะฮะ ตรงนี้นะครับ เจ้าก็จะมีอีก mini cutscene เล็กๆนะฮะ ให้เห็นว่ามันมีกล่องสารไททันลอยอยู่ตรงนี้นะครับ และแน่นอน ไอ้ Sorcerer มันก็ออกมานะฮะ ไม่ใช่ Sorcerer Sorcerer มันพ่อมด ไอ้นี่ ไอ้หุ่นไลกา แม่งก็ยังไม่ตายนะฮะ แม่งก็มาเกาะสารถังสารไททันไว้อีก โอเค congratulations you have unlocked the ชุดเกราะแบทแมนอันใหม่นั่นเองนะ ซึ่งสามารถเอาไปใส่เล่นใน Challenge Mode หรือใน Challenge Mode ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเข้าไปเล่นตามพวก Challenge Mode ต่างๆ นานาได้นะฮะ บลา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 มีให้เล่นอีกมากมาย โอเค ซึ่งก็ไปเล่นกันนะครับ เพื่อความสนุกสนานของทุกๆท่าน แล้วก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาคุณไปตามเก็บ The Riddler ที่เหลือในเกมนะครับในโหมด Story นะ พาไปเก็บให้หมดเลย โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย